นะครับพี่น้อง โอ้โห คุณหูก็ วันนี้มนกับลูกชายนะฮะ ก็จะให้กิน จะมากินอันนี้กันนะ หมูย่างนะครับ สุกนิดเดียว ข้างในไม่สุก แต่ลูกชายบอกว่าน้ำจิ้มมันหวานไปอ่ะ เขาก็เลยต้องไปเอาน้ำมะนาวมาใส่อีก เสื้อ ห่อมาเอาก่อนนะดู ดู ไอ้ปางมีเนื้อ ไอ้ปางมาล่ะ
นี่อะดอก
โอ้โห
เกลือ
ใส่เป็นอาลูให้ ผักมะนาว
แถวอ่ะ
บ่ได้ว่า แถวอ่ะ ไปครับเลย
สวัสดีครับ
ให้ลูกชายเป็นพระเอก นี่กล้องข้างหน้าเนี่ย แล้วผมก็กล้องถึงมานะ ทำให้กินแบบว่า ที่เยอะที่สุดนะฮะ เนื้อหมู เพราะเป็นเนื้อหมูชาวบ้านเขานะฮะ ไม่ได้แช่แข็งไม่ได้อะไร กินได้ครับ ผม ย่างไฟผม เอาตั้งไป ไป โอ้โห ยอดครับ น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดมาก
ๆ มัน หวาน
เปรี้ยวเค็มเผ็ด หวานนิดๆ ทำไมมีข้าว มาแอบมาอีกนะ
กิน
เอามาน้ำกว้าง ราคาเป็นหมื่นนะเนี่ย
ก็คือทั้งหมดอ่ะ
หมื่นหนึ่งก่อนนะ เอออย่างนั้น ไปพอเลย จ้ะ นู้นนะกะ สตัง
หัน
หันอ่ะ ตังเอาอีกมา ดูมัน เราทานแบบว่า กรอบนอกนุ่มในนะฮะแต่ไม่ใช่หรอก อร่อยอ่ะอร่อยนะ
อร่อย
ผมยาวนะเนี่ย แต่ว่าเด็กแค่ขนมของเราหมู ใครเอาแค่ปัญญา ที่หออย่างไรฮะหอมเม่ง ดีเลย
ใบมะกอก
เผ็ดเผาว่าไปยังนั่นน่ะ
ใจกุ้งเขามาเปียเป็นนั่นน้อง
เอาเพิ่งเชื่อไป มันหลอนมากเลย ก็เหมือนเรื่องเก็บ นี่มันรักเบียด ปะปังเอาเลยพ่อเขามาหานะพ่อแท้ๆเขา เขาเลยออกกล้องไม่ได้ ลองเดินไปโรงเรียนช่วงนี้ก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับมีแต่แม่ลูกสองคนอ่ะ เผ็ด ว่าเหมือน
มันจ่อยอ่ะ
มันดูดีว่านั่นเรื่องจ้องยังก็ดีนะ
อืม
เหมือนมันก็กิน แซ่บสวย ป้องกันโควิด19นานๆจะได้กินเนื้อนะครับพี่น้องเนาะจัดไปครับวันนี้ สามจันหนึ่งก็นะเป็นว่าจังมั้ง
อืม
แล้วเรากินช่วงนี้ป้อนเนาะ อยากฆ่าเชื้อกินนิดเดียวพอนะ หมูไม่ค่อยสุกฆ่าเชื้อนิดนึงครับผม เดี๋ยวก็ติด แล้วเผ็ด เอา ตั้งน้ำมาให้กว้างกัน อันหนูมาบ้านกี่ห้าวันนี้มา
อันแกงก็บานบานตรงนี้
นี่อีกแล้วเนี่ย ที่เราได้อีกแล้วเนี่ยแทนสองก็มา ถ้าหมูมันแล้วก็มามันจะตัดความมันความเลี่ยนนะครับถ้าน้ำจิ้มมันเปรี้ยว
ตันหมูเมืองไทยเหรอเนี่ยตั้งมัน นี่หมูเถื่อน
ต้องไหมอ่ะ
ป้อนเหรอ
โอเคครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปหมูย่างนะครับ หมูย่างรมควันว่างั้นเถอะเพราะว่า
สเต็ก
มนกับลูกชายก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ๊ดจัดของมนแล้วก็กับเยียบเวียดออกแซ่บมากๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทุกๆผลงานมนก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูนะครับทุก2 วันหรือว่า บางทีก็1 วันเนี่ยอาจจะลงประมาณ 4-5 คลิปก็แล้วแต่นะฮะก็ถ้าสะดวกถ้าว่างมนก็จะ อัปเดตบ่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจ ชีวิตคนไตยในต่างแดนแล้วก็ใน YouTube นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่ ทั้งเตะเนื้อเหลือง